คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่หากินอยู่รอบๆภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ ในนาข้าวที่มีน้ำขังมันจะมีอยู่พืชชนิดหนึ่งครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาเรียกว่าอ่อดอ้อครับเข้ามากินกันช่วงนี้เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าหน้าตามันเป็นไงครับ พื้นที่นาข้าวหลังหมู่บ้านขี้นาคตำบลวังบาลอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จะเป็นจุดที่ป้าขอ พาผมไปเดินหาช้อนอ่อดอ้อ ซึ่งเป็นพืชเฉพาะถิ่นที่จะมีกินกันในช่วงนี้เท่านั้นครับ ป้าขอบอกว่าอ่อดอ้อจะชอบอยู่ในน้ำสะอาด โดยเฉพาะเวลาที่อุณหภูมิของน้ำเริ่มร้อนขึ้น ตัวอ่อดอ้อจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำ แต่ถ้าหากอุณหภูมิน้ำเย็นลง ตัวอ่อดอ้อจะจมลงไปแบบนี้ครับ ส่วนวิธีการเก็บ ชาวบ้านเขาจะใช้สวิงขนาดเล็ก ช้อนเอาตัวอ่อดอ้อเข้ามา โดยจะใช้มือกวักน้ำแบบนี้ครับ ใช้เวลาเพียงไม่นาน เราก็ได้พืชเฉพาะถิ่นที่คนในละแวกภูทับเบิกเขาบอกกันว่า ปีหนึ่งจะมีกินเพียงในช่วงนี้ที่ทำนากันเท่านั้นครับ แล้วลักษณะตัวมันจะเป็นยังไงอยู่
ตัวมันเป็นสีเขียวค่ะ
เหมือน
เหมือนตัววุ้นตัวสีเขียวเป็นก้อนๆค่ะ
อ๋อ มันจะเกาะกันเป็นแพง
จ้า จะเกาะกันเป็นแพ น้ำร้อนน้ำลึกมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนค่ะ
ช่วงนี้มันจะมีอยู่แค่ช่วงนี้เท่านั้นเอง
ช่วงทำนาค่ะ เริ่มทำนา จนกว่าเราจะเอาน้ำออกจากข้าว มันก็จะหายไปเลย แต่ถ้าปีหน้าเราเอาน้ำมาใส่มันก็จะขึ้นมาอีก ไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหน
อ๋อจะมีกินอยู่ช่วงนี้ช่วงเดียวแค่นั้น
จ้ะ
คือจะเป็นร้อนฝนอะไรไม่มีเลยต้องเป็นช่วงทำนาขึ้นแล้วนอกจากน้ำในนามันอยู่ในน้ำอื่นไหมป้า
จ้ะ จ้ะ อยู่ในสระก็มีค่ะ
อยู่ในสระ
บางสระถ้าเขาน้ำเขาลงสระสะอาดสะอาดมันก็จะมี
ต้องเป็นน้ำสะอาด
จ้ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอ่อดอ้อที่ผมจะกินในวันนี้นะฮะดูหน้าตาแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะกินได้นะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่ากระบวนการที่เอาไปทำกว่าจะกินเป็นอาหารเอามากินได้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนหลากหลายพอสมควรเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าวิธีการทำของชาวบ้านที่นี่เขาทำกันยังไงครับ ส่วนเมนูจากอ่อดอ้อวันนี้ ขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรครับ เริ่มจากเอาตัวอ่อดอ้อแช่น้ำทิ้งไว้1คืน แล้วจึงเอาไปล้างหลายๆน้ำให้สะอาด ก่อนจะเอาไปลวกให้สุกและพักไว้ จากนั้นตำเครื่องพริกแกง มีตะไคร้ ข่า กระเทียม หอมแดง พริกสด และกะปิ เอาไปตำให้ละเอียด เอากะทิขึ้นตั้งไฟให้เดือด ใส่น้ำปลาร้า ใส่พริกแกงลงไป เคี่ยวจนกะทิแตกมัน ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลาเป็นหลัก ก่อนจะใส่อ่อดอ้อที่สุกแล้วลงไป และใส่ถั่วฝักยาว ใบโหระพา และกระหล่ำปีปิดท้ายครับ รสมันก็ จืดๆฮะเหมือนกิ
จืด เหมือนยากระวุ้นค่ะ
นวุ้นแล้วมาตีเละๆประมาณนั้นเลย แล้วก็ต้องเอาน้ำแช่ไว้ด้วยใช่ไหมพี่เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เรา แช่ไว้ด้วยเพื่อให้มันคายดินออก
พอเราแช่ครบหนึ่งคืนละ
แล้วเราก็ เอาน้ำเปลี่ยนน้ำมันใหม่อีก แล้วเราก็ไปลวกน้ำร้อน
ไม่ต้องสุกมากนี้ใช่ไหมฮะ
ลวกไป สุก
สุก
สุกเลยก็ได้แล้วเราก็เอาไปพักไว้อีก
พอลวกเสร็จพักเก็บไว้เรื่องเครื่องแกงเลยเตรียมเครื่องแกงมันมีอะไรบ้างพี่
เตรียม มีข่า
ข่า
พริก ตะไคร้
ตะไคร้
กระเทียมหอมแดง
หอมแดง
แล้วก็ปรุง
ไอ้พวกนี้นี่ แล้วก็ปู
เราเอามันแค่
เอาตัว
เราหน้าอก
เอาแค่เอามันใช่ไหม
มีเอาอกเฉพาะอกมาตำทำเป็นน้ำเครื่องแล้วเราก็เอาใส่
ปรุงรสแล้วปรุงด้วยอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้าง
เกลือ
เกลือ
จ้ะ น้ำปลาร้า
น้ำปลา น้ำปลาร้า
จ้ะใส่น้ำปลาร้าด้วย
จะปรุงอยู่แค่นี้
จ้ะ
พอปรุงได้ที่แล้ว
แล้วก็เอาตัวที่เราลวกจ้ะอ่อดอ้อ
ไอตัวอ่อดอ้อ ที่เราไว้ใส่
จ้ะ จ้ะ แล้วก็
พอใส่เสร็จแล้วก็ในผมเห็นมีผักด้วยมีผัก
มีโหระพา
โหระพากับ
ถั่วฝักยาว
ถั่ว แค่นั้นเอง
จ้ะ
พอใส่ร้อยสุกก็
ชิม
ชิมยก
ได้จ้ะ
รสชาติมันจะต้องออกยังไงพี่
เผ็ด
เผ็ด
มัน
มัน
จ้ะ
วิธีการกินของคนที่นี่อ่อดอ้อถือว่าเป็นอาหารเฉพาะถิ่นที่มีคนกินกันเป็นไม่มากนัก จากรูปร่างหน้าตาและสภาพที่อยู่ตามแหล่งน้ำในนาข้าวทำให้เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยนิยมกินกันอีกทั้งวิธีการทำที่ยุ่งยากจึงทำให้ปัจจุบันนี้ หาคนทำเมนูนี้เป็นค่อนข้างจะยากแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับ เมนูวันนี้ คนที่นี่เขาเรียกว่าน้ำอ่อดอ้อ ลักษณะพอปรุงออกมาแล้วมันจะหน้าตามันคล้ายๆกับน้ำยาขนมจีนเพราะว่าเขากินกับขนมจีนด้วย นอกจากกินขนมจีนเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่ที่นี่เขาจะกินกับข้าว หรือว่าเอาข้าวเหนียวกินจิ้ม รสชาติของน้ำอ่อดอ้อ เหมือนน้ำยาขนมจีนทุกอย่างครับมันเค็มเผ็ด แต่สิ่งที่จะทำให้อร่อยที่สุดก็คือว่ามันจะมีมันของกะทิ เป็นเมนูที่เขาบอกว่ามีกินอยู่ไม่แค่กี่พื้นที่เองนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางที่นี่เองเพชรบูรณ์หรืออาจจะข้ามไปทางเลยอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง เป็นเมนูที่แปลกครับแล้วอร่อย สุดยอดครับ ของดีภูทับเบิกครับจังหวัดเพชรบูรณ์